สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคสพารวย Channel ครับ มื้อนี้แอดกับพาพี่พาน้องมาที่วัดโพธิ์ศรีสมพรบ้านคอนเรียบครับ มาตามหาแนวทางไปฝากพี่น้อง FC คือเก่าแล้วครับ มากราบคารวะปู่ชีปะขาวครับ มาแล้วก็ต้องขอพรบารมีฝากพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเด้อครับ สาธุปู่ ขอพรบารมีจากปู่ไปฝากพี่น้อง FC ให้เพิ่นโชคเพิ่นหมานสุผู้สุคนเด้อครับสำหรับงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2565 นี่แหละครับ ขอให้พี่ให้น้องเพิ่นถูกหวยรวยเงินกันทุกผู้ทุกคนขอพรบารมีจากปู่นี่แหละครับ ขอให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเพิ่น รวยรวยเฮงเฮงเด้อปู่เด้อให้พรแลนประเสริฐก็ขอให้ปู่จงประทานให้ลูกให้เต้าเด้อปู่เด้อสาธุ นี่แหละครับศาลาวัดโพธิ์ศรีสมพรบ้านคอนเรียบโอ้ พี่น้องเพิ่นมาแรงงานอยู่นี่ นี่แต่แรงงานฟรีว่าซั่นอาจารย์เล่าว่า ครับแรงงานขอว่าซั่นเพิ่นก็มาซอยกันเฮ็ด พี่น้อง FC ผู้ใดอยู่ทางบ้านอยากมาร่วมกินร่วมทานอยากมาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกับอาจารย์วัดโพธิ์ศรีสมพรก็เชิญได้เด้อครับ หาเทียบ พี่น้องโชคมาบริจาคมาได้นะครับ5 บาท 10 บาท สิผ่านมาทางแอดมินก็ได้ ยินดีที่สิเป็นสะพานบุญให้พี่ให้น้องคือเก่าแหละครับ เพิ่นก็เฮ็ดสร้างอยู่ตลอดอาจารย์ ดีอยู่บ้านนี่ แรงงานบ่ได้จ้างว่าซั่นเพิ่นว่า สร้างบ่ได้จ้างนะครับ สร้างซอยกัน มีแต่ซอยกันว่าซั่นเพิ่นก็มาซอยกันมุ่งอยู่นี่แหละ สร้างกำลังทำงานครับสร้าง ชาวบ้านครับ แต่เพิ่นก็เฮ็ดงามอยู่เฮ็ดได้ดีอยู่ครับ เอาพื้นตัวเลขแนวทางในอาจารย์ได้มากไหนเนาะครับเป็นเลขคำนวณหรือยังไงอาจารย์เนี่ย
เลขคำนวณกับเลขงา
โอ้ เลขคำนวณกับเลขญาติครับ
แมน เลขงาเขานี่แหละ เพื่อน รูปหุ่นปั้นมาถวายงา
ครับ
เขาก็ให้ตัวนี้เลย
ตัวใดอาจารย์
นี่36นะ
โอ้เพิ่นญาเพิ่นให้36ติครับ
แมน วันนี้
36
จุดธูปขอยาอยู่ศาลยาอีกก็ได้63ได้บัดน่ะ
โอ้ไปจุดธูปก็ได้63เอา
แบบนี้เมื่อวานนี่พอทอนเราไปเก็บธูปอยู่หันบ้างอยู่เตียงนั่งตะโดนก็ไม่เห็นแล้วยางไปก็ไปเห็นธูป นั่น เราก็เลยจุดเบิง จุดเรื่องก็เลยบอกว่าถ้าเลขในบอร์ดที่เขางวดนี้ให้เลขในธูปนั่นตรงกันเด้อกับเลขอยู่ในบอร์ดว่าซั่นว่า
ครับ
ไปจุดเบื้องตรงกันเป๊ะไหมเนาะ
โอ้อันธูปอันที่จุดอยู่หน้าปู่ชีปะขาวหมออาจารย์
เพราะ วันนี้นะปู่ชีปะขาวกับ63เด้
เพราะว่าผมไปเห็นบางนึง563เนี่ย
นั่นล่ะมันตรงกัน
โอ้เข้ากันหมดมันบ่ครับตา
เข้ากันเบิดนึงว่า วันนี้เราไปจุดด้วยกลางเดิมวันนี่473เนี่ยมันอยู่ในนี่เบิดนึงว่าบอกเมื่อวานบอกว่าถ้าเลขที่เขาก็ให้เลขทูปตัวนี้
โอ้ที่อาจารย์ไปอธิษฐานมันออกไปครับ
แมน
ปาด
473เนาะมันเข้าทั้ง47ทั้ง37น่ะ
โอ้มันตรงกันหมดตัวกัน
ตรงกับเบิดบัดนี้เลขงาขออธิษฐานออกก็ตรงกับเลขงาได้บัดนี้
ไปจุดมองได้ก็ได้คือกันตี
แม่นคือกันเบิด
โอ้ยคือขากแต่บาน
เพราะว่าขอเพิ่นว่าเงิน ปัจจัยที่ซื้อสังกะสีบ่มีบ่พอสนอกวันขาดอีกหลาย ทีนี้โยมไทบ้านเพิ่นกันรวบรวมกันได้ส่ำนี้ล่ะเพิ่นก็บ่มีเงินเนาะ
ครับ
เพิ่นเป็นเจ้าภาพคนละแผ่นสองแผ่น
เพิ่นก็ช่วยกันมาเรื่อยๆอันบ่อาจารย์
แม่นช่วยกันมาเรื่อยๆ
ชาวบ้านเพิ่น ก็ดีเนาะเฮาบ่ได้จ้างสร้างเนาะอาจารย์เนาะ
แต่มีไทบ้านเพิ่นร่วมแรงร่วมใจกันสร้างนี่ เพิ่นพา ญาติโยมมาเฮ็ดซอยสร้างเพิ่นก็บ่เอา
อย่าเก็ดใส่บ้านใส่เมืองติ
เฮ็ดใส่บ้าน
อ๋อครับครับ เพราะเพิ่นตัวเลข147นี่เป็นเลขมาแต่ไสอาจารย์
เลขคำนวณ
เลขคำนวณ 147
เลขคำนวณของสร้างน่ะเลขคำนวณของสร้าง147แล้วก็4746วันนี้ปกติเลขเรามันสิเลขเขามันสิมักขึ้นมักลงเงินบอกคืองวดบนหนึ่งหัน03มันออก02ก็เลยใส่36ให้
ครับ
อันนี้ใส่36ให้เลข36นี่ก็ไปตรงกับเลขง่าให้บัดนั้น
ครับครับให้พี่ให้น้องเพิ่นโชคดีนำเนาะ
แม่น
ตัวเลขสุดอยู่ในนี่ก็มี147เด้อครับ147จดไปนำครับเขียนตามคำบอกเดี๋ยวบางครั้งถ้าเน็ตบ่ดีมันก็สิบ่เห็นเนาะแอดสิอ่านให้พี่น้องฟังก่อน147แล้วก็มี47 37 03 07 46 36 90เลข36นี่เป็นเลขญาเตี้ยยัน
แม่นเลขงา
เพราะว่าไปเห็นทูปเพิ่นจุดอยู่หันก็เป็น3663เนาะ
แม่นจุดอยู่หน้าปูชีปะขาวก็ 63ของงานน่ะก็ 63แม่น
ครับ ของญาก็ 63ฟ้าตรงกันหมดตัวนี้
แม่นอยู่ใต้ฐานงานน่ะก็63เด้อบัดนั้นที่
63อีก
ซื้อไปซื้อมาถวายแล้วน่ะใต้ฐานงาน63ก็เลย แม่ เฒ่าเพิ่นก็เลยจุดธูปขออธิษฐานถ้าเป็นเลขตัวนี้ก็ขอให้มากก็ตรงกับเลขงาเด้อว่าซั่น ออกมา63มิลลิ เลขธูปต้นหนางาน
โอ้เพิ่นอธิษฐานนะ
เพิ่นอธิษฐานแม่ที่เรา ปฏิบัติงานนั่นแหละ
ครับครับ
แม่เฒ่าที่เราปฏิบัติงานน่ะ
โอ้คุณแม่ที่แต่ก่อนผมเคยเห็นเราอยู่เนาะผู้เฒ่าเนาะ
นั่นล่ะนั่นล่ะ เราดูแลยาโดยเฉพาะ
ครับครับโอ้เพิ่นมาจุดธูปอธิษฐานก็ได้ออกมาตรงกันเนาะ บางนึงผมไปเลาะเบิ่งเงินอยู่ศาลปู่ชีปะขาวกัน536บ่หรืออิหยังนี่ล่ะคันจำบ่ผิด
563
563เอาก็เลขตัวเดียวกันหมดเนี่ย
เลขแม่ปือจุดด้วยนั่น
โอ้ครับ
ขอเอา
โอ้งามงาม
ตรงกันพักกันท่วงนี้มือเศร้านะโอ้ยตรงกันครับ เลขงามบัดนี้เลขที่จุดธูปขอเมื่อวานนี่ที่ พอทนแล้วได้นั่นมันออกมา47 เอ้ย473
473อีก
ตรงกันกับเลขสูตรของสร้างเนี่ย
โอ้แต่อันมันมาตรงกับเลขสูตรของสร้างเลขคำนวณเพิ่นตี
แมน
473มันบ่ครับ
หวดบนเนื้อหันของเพิ่นกับเขาได้เลขล่างอัน02แต่เราผัดบ่ออกมาลงให้เราลงแต่เลขบนไหม
บ่ โอ้เราบ่ได้เอาเลขมาลงให้ที่ เลขล่าง อันนี้สูตรคำนวณของสร้างเนาะ
นี่คือคำนวณของสร้าง
เลขคำนวณ
4647
ช่างคำนวณเนาะ
เลขแล้วเข่าเด้งอเนื้อหันว่าเข่าบนแต่มาเข่าล่างเด้
ของสร้างนี่ที่ครับ
แมน พอจนก้อนพุ่นปัดเข่าบนแต่ให้เป็นตัวตัว021ของเราน่ะ
147 147เลขคำนวณนี่มี147เท่านี้เห็นบ่อาจารย์
147กับ46เท่านั้นแหละ
147กับ47กับ46นี่เนาะ
แมนเลขคำนวณน่ะ
47 46ซุ่มนั่น03มาจะใส่อาจารย์03
03เป็นเลขเจ้าของเอง
โอ้03เป็นเลขของอาจารย์
แมน03 07 90น่ะเป็นเลขเจ้าของเอง
โอ้เลขของอาจารย์เลขพระอาจารย์ เลขพระอาจารย์มี03 07 90มาอาจารย์
แมน
03
หักกันไว้แน่8558ด้วยกัน เพราะว่าเพิ่นฝันว่าได้เอาขันหามาถวายพระอาจารย์
กัน85บ่อาจารย์
แมน
กัน 85
ญาติโยมเพิ่นมักจังไดเพิ่นกลับเอาซื้อกลับเอา
ครับ
สาธุสาธุ
บาทนี้37 36นี่เป็นเลขคู่เลขแงะเลขงาบ่จัน
แม่นแม่นเลขงา
เลขงา36เนาะ
จุดธูปสามหม่องเข้ากันเบิดแม่3663น่ะ
37 37เป็นเลขยังเหรออาจารย์
ก็เลขงานนั่นแหละ
เลขงาคือกันเนาะ
คือเฮ็ดขึ้นเฮ็ดลงให้เราคือ
โอ้เอาขึ้นเอาลงซื้อ สรุปตัวเลข พี่น้องก็ฟังไปนำเด้อครับสรุปตัวเลขก็มี147 47 37 03 07 90 46 36ถ้าฟังแล้วก็คือหลายแต่ว่าก็ให้พี่น้องไปเลือกเอาครับ มักชอบชุดใดก็ จับเอาชุดนั้นไปลงทุน
มักตัวใดก็จะค่อยเอา
ครับ
มันหลาย
แต่เลขพระอาจารย์เล่าได้มีอยู่ สี่หาง ของพระอาจารย์ มี03 07กับ90ตัวกันก็คือ8หาสันละวา อันนี้ของพระอาจารย์ส่วน เลขสร้างเพิ่นคำนวณให้อาจารย์มากก็มี นี่แหละเลข147แล้วก็47กับ46อันนี้เลขสร้างคำนวณมาให้ เลขยาเลขถูกเลขเพิ่นจุดอยู่ศาลปูศาลยาเนาะครับ ได้36ครับตรงกันกับเลขถูกของปูชีพขาว563ครับ ครับ
ใต้ฐานยาซื้อมาถวายแล้วมันไม่ก็63
สรุปตัวเลขครับ เลขขึ้นบอร์ด วัดโพธิ์ศรีสมพรบ้านคอนเรียบครับเลขขึ้นบอร์ดวันที่16 มิถุนายน 2565ครับ147 47 37 03 07 46 90 36ครับ พี่น้องคือสิพ่อเห็นนี่เนาะครับคือสิชัดเจนอยู่ครับ เลขทูบนะครับเลขทูบเพิ่นจุดอยู่3หม่องได้ออกมาตัวท้ายนี่36 63มัดครับ36 63เนี่ยนะครับ
ยาก็ 63ผู้ชื่อบัตรขาวก็63
ครับ ครับของย่าก็63ปู่ชีปะขาวก็63ครับ ก็เลยอาจารย์เรามาขึ้นบอร์ดไว้ให้นี่ก็36ครับ คันตัวเต็มของปู่ชีปะขาวก็563ครับ563พี่น้องก็เอาไป วิเคราะห์เบิ่งครับถ้ามักชอบก็ ยังนำไปลงทุนเด้อครับตัวเลขทุกตัวมันก็มีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดสำหรับตัวเลขแนวทางมื้อนี้ครับเอาถ่ายคลิปนี่เฮาก็ไปคุยกับพระอาจารย์เนาะบางที่พระอาจารย์เพิ่นอาจสิมีเนี่ย มีแนวใดแนวหนึ่งฝากถึงพี่น้อง FC เนาะครับเดี๋ยว กลับไปหาพระอาจารย์อีกเทื่อหนึ่งครับ
ก็ขอให้ญาติโยม FC ของพศนี้ ประสบแต่ความสำเร็จเด้อให้โชคให้ลาภทุกผู้ทุกคน มักก็จังค่อยซื้อบ่มักก็ผ่าน ก็อาจารย์ก็บ่รู้เนาะว่ามันสิมาตัวใดก็ได้แต่ว่าก็ได้มาแนวทางมาส่ำนี้ก็ได้บอกได้ส่ำนี้ ก็ลองเบิ่งมักตัวใดก็เลือกเอา ขอให้ญาติโยมทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อสิ่งบ่ดีก็ให้ออกจากครอบครัวแต่สิ่งดีๆเข้ามา ถ้าญาติโยมทั้งหลายมีสุขแล้วก็ขอให้มีสุขยิ่งขึ้นไปถ้ามีทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์จากโศก จากโรคจากภัยเด้อโยมเด้อสาธุเจริญพ
สาธ
ร
ุ